ตึกตึกตึกดุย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 ตึกตีตึกตึกตีตุยตุยตุยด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 ุยตึกตีตึกตึกตีตุยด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 ุย pokemon UNITE สวัสดีครับ ผมbenMANber และนี่ก็คือ pokemon UNITE อยู่ไหนกับช่วงกลากเกรียนบัค rank 1 Match แจ่มจิตใส มาดูกันว่าผมจะเล่นเละเทะขนาดไหน เข้าเกมไปดูกันเลย มาแล้วครับ battle เลยณตอนนี้ผมอยู่ระดับ Elite Class 1 นะฮะ ลุย ครั้งนี้ rank ผมจะเพิ่มหรือ rank ผมจะลดนะฮะ มาดูกัน มาแล้วครับผม มาดูกันฮะ น่าจะมีแต่คนเก่งๆนะครับผมระดับนี้ เอาละเลือกตัวอะไรกันบ้างนะครับผม ปิกาจู ขอเป็นลิซาดอนตัวเดิมนะฮะ มีขาดสายป้องกันนะครับผม โอเค น่าจะครบแล้วครับผม มา ยังไงครับ จะเปลี่ยนตัว เอานะครับ เปลี่ยนตัวนะฮะหรือยังไงดี เอาละครับ คนสุดท้ายยังไงครับเนี่ย เลือกไปเลือกมานะฮะ ชาร์จหน่อย ชาร์จหน่อย ทันไหมทันไหม ตู้มให้เรียบร้อยครับผม โอเค นะครับ เออ มายังไงต่อครับ บุกต่อบุกต่อ มาผมช่วยตรงนี้แหละ ไม่มีใครเลยครับข้างบน ไม่มีใครเลยข้างบน นะครับ มา ปล่อยมั่วพ่นมั่วเอา เออจะมีไอ้ไฟแอโร่มาอีกไหมเนี่ยอ้าวพ่นอีกโอ้พ่นทิ้งอยากถุยน้ำลายทิ้ง มา เอาละครับ เอาละครับ ขอหน่อยครับขอหน่อย นะครับขอหน่อย เอาละครับ นี่เรา โดนโดนนี้มีโดนมีโดน นะครับผม เอาสักหน่อยเอาสักหน่อย โอเค กลับนี้กลับก่อนครับ กลับก่อนครับกลับก่อน เราเฝ้าอยู่ข้างบนนี่แหละจะโดน Last Thunder หรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับ โอ้โหถ้าโดน Last Thunder นี่ก็คือแพ้นะผมแต้มไปไม่ถึงจริง มา อัพก่อนเลยครับอัพก่อนเลยครับ อัพก่อนเลยครับ ยังไง ยังไง โอเค ไม่มีใครช่วยเลยครับผมข้างบนนะฮะ เอาละครับนับถอยหลัง Thunder แล้วนะครับอีก15วินาที เอาละครับ ยังไงครับจะไหวไหม จะไหวไหม นะครับผม โอ้โหเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ อ้าว ยังไงครับ เออ มา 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 เอาละครับ เอาละครับ เอาละครับผมอีกแล้วผมคนเดียวอีกแล้ว ยังไงครับยังไงครับผม มา มา โอ้สวยแล้วครับ คุ้มไหมเนี่ยคุ้มไหมเนี่ยค่าปิกาจูคุ้มไหมเนี่ย ฮะ จัดไปจัดไปจัดไปทันไหมทันไหมเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับผมแล้วครับผม เรียบร้อยนะฮะเรียบร้อย เรียบร้อยครับผมไปแล้วครับผมไปแล้วผมไปแล้วนะผมไปแล้วนะครับ โอเคครับผมไปแล้วไปแล้วผมไปแล้วนะ ผมไปแล้ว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 นะครับผมไปแล้ว ผมไปแล้ว โอ้โหไม่ทันครับ แต้มไม่ทันจริงๆครับผม กลับฐาน จะกลับทันหรือเปล่านะครับ ป้องกันป้องกันนะครับผม ป้องกันป้องกันป้องกัน นะป้องกัน โอ้โหทำแต้มไม่ได้นะผม เละแล้วครับผมเละแล้วครับอย่างนี้เละแล้ว เอาละครับ เอาละครับ10 วิมาผมจะเกิดแล้วผมจะไปช่วย ตรงไหนดีเนี่ย เอาช่วย ข้างบนดีไหม ข้างบนดีกว่ามา ข้างบนดีกว่าข้างบนดีกว่ามา มา มา มาผมมา มา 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 มาผมกันให้หมดกันให้หมด ยังไงครับอันนี้ยังไง โอ้โห ยังไงครับผมยังไงครับผม ผมจะตายแล้ว เอาครับ ยังไงครับชนะไหม มาดูกันครับผม อ้าวโอ้โห ดูสิมาดูคะแนนกันครับผมมาดูคะแนนกัน อาหาย ดูซิดูซิ เอาละครับ ยังไงครับสูสีสูสี โอ้โห นิดเดียวนะผมนำอยู่แค่นิดเดียวนะครับประมาณ30กว่าคะแนนนะครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆ ทีมเราครับกดไลค์ให้เลยนะกดไลค์ให้หมดครับทีมนู้นด้วยมานะแจกจ่ายจำหน่ายจ่ายแจกโอเคโอ้โหเสียงสั่นนะเสียงสั่นนึกว่าจะแพ้ซะแล้วนะครับผมโอเค นี่เลย นะครับเพิ่มเป็น1เม็ดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม จบไปแล้วนะครับกับช่วงกลากเกรียนบัค rank 1 Match แจ่มจิตใส สำหรับวิดีโอนี้หากผมทำผิดพลาดประการใดหรือมีจุดไหนที่ต้องแก้ไขปรับปรุงสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับตอนนี้benMANber ก็ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ ความสุขอยู่ในจิตวิญญาณของทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะขอรับ ถ้าไม่กดจะโกรธแล้วนะ อี